สั่งมาว่าบอก
เกาะสีชังนี่น่าจะเป็นสถานที่ที่หลายคนคงเคยได้ยินชื่อมานาน แต่อาจจะมีน้อยคนมากนะที่เคยไป ทั้งๆที่การเดินทางไปที่นั่นก็ไม่ได้ยากอะไร อยู่ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ จนบางคนอาจจะเลือกไปเป็นแบบ one day trip ก็ได้ ถ้าเปิดดูรูปและสถานที่ท่องเที่ยวบนเกาะสีชังมันก็อาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้น เพราะถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศที่โด่งดังในสมัยก่อนมาหลายสิบปี แต่ถ้าเทียบกับเกาะอื่นๆที่อยู่ในทะเลของประเทศไทยแล้วที่นี่ก็จะไม่ได้มีอย่างที่เกาะอื่นมีเช่น พวก การไปดำน้ำดูปะการัง การไปนั่งพักผ่อนริมชายหาดหรือพวกกิจกรรมทางน้ำอะไรที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติชื่นชอบ แต่ที่เกาะสีชังนี่จะให้ความรู้สึกแบบชาวบ้านชาวบ้าน คนบนเกาะส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ชีวิตตามวิถีเดิมๆ ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะเมื่อสัก สิบเอ็ด สิบสอง ปีก่อนได้มั้ง มันแทบไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมเลยว่ะ ถึงแม้บนชายฝั่งฝั่งตรงข้ามที่เป็นแผ่นดินใหญ่มันจะเจริญขึ้นอย่างผิดหูผิดตาก็ตามที แต่บนเกาะสีชังนี่เหมือนทุกอย่างถูกหยุดเวลาไว้เลยนะ รถมอเตอร์ไซค์ให้เช่ายังราคาเท่าเดิมเหมือนเมื่อสิบกว่าปีก่อนเป๊ะๆ สถานที่ท่องเที่ยวก็ยังคงเหมือนเดิม อาจจะมีรีสอร์ทเปิดเพิ่มขึ้นมาบ้างตั้งแต่ระดับสบายกระเป๋าไปจนถึงรีสอร์ทระดับห้าดาว แต่ด้วยความที่คนมาเที่ยวถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับเกาะใกล้ๆกันอย่างเกาะล้าน ทำให้ที่นี่มันเป็นไปด้วยบรรยากาศสบายๆบนเกาะเล็กๆที่ใช้เวลาขี่รถไม่นานก็วนได้รอบเกาะพอดี จุดเด่นของที่นี่น่าจะเป็นเรื่องจุดชมวิวต่างๆมั้งที่มีหลากหลายสไตล์นะ อย่างที่แรกที่เราไปก็คือรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับยอดเขาที่สูงที่สุดของเกาะ แล้วก็เป็นจุดที่จะเห็นทัศนียภาพของเกาะได้ทั่วถึงที่สุด แล้วก็เป็นจุดที่น่าจะสะท้อนให้เห็นภาพรวมของวิถีชีวิตบนเกาะสีชังได้ดีที่สุดเช่นกัน
แล้วเป็นเกาะเกาะขามมีเกาะขามน้อยขามใหญ่ด้วยนะได้ยินใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้อยู่ตรงไหนมั้ง อันนู้นหรือเปล่า
อันนั้นขามน้อยหรือเปล่า น่าจะใช่
เกาะขามใหญ่เป็นยังไง
เหมือนมะขามนิดหนึ่งจะไปอ้วนๆป้อมๆหน่อยนะมะขาม
คิดว่าจะเล่นมุกแบบ ฮ่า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 อย่างงี้ เกาะขามใหญ่ วิวข้างบนนั้นน่ะดีสุดแล้วนะ บนรอยพระพุทธบาทอ่ะ
อืม
แต่ตรงนี้ก็เห็นชัดดี มีศรีราชาด้วย
ซอสพริกเหรอ
ใช่ ต้นกำเนิดซอสพริกศรีราชา แล้วก็ชลบุรีอยู่นู่น พัทยาอยู่นู่น ต้นไม้บังอะตรงเนี้ย แต่คือ วิวบนนั้นสวยกว่าแต่ว่า ต้องลองต้องลงมาพูดตรงนี้
เพราะว่าติดลิขสิทธิ์
เพลงสวดมนต์คือดังมากกระหึ่มมาก เลยแบบ หลีกมาแถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตก
เอ้ย
<laughs> ไม่เล่นดีกว่า <laughs> ไปดูพระอาทิตย์ตกดีกว่า
ไปตกที่ไหนคะ
ช่องเขาขาด
อ่าอ่า
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เห็นรีวิวอยู่แบบแบบ
คือเกาะก็มีแค่เนี้ย
ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
รอบๆเกาะก็มีแบบขี่ห้านาทีสิบนาทีก็ถึงแต่ละที่ละ อันนี้คือยอดเขาที่สูงที่สุด
ในที่ดีเกาะสีชัง
ของเกาะสีชัง ตรงนู้น ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนู้น
<laughs> เป็น ทางที่ขึ้นไปใช่ไหมไม่มีขึ้นใช่ไหมไม่ต้อง
มีนี่ไง
ไม่มีทางให้เดินหรอ
มีทางเดินเมื่อกี้ คุณลุงที่เขาดูแลเมื่อกี้เขาบอกอยู่ว่าเดินไปแถวนั้นน่ะ แต่บอกไม่มีอะไร
แต่ก็ดูป่าป่านิดนึง
คือมันคงไม่ได้ถางให้โล่งให้เห็นวิวอ่ะ
คือยอดเขาไม่เป็นล้านยอดล้านล้านหัวล้าน
ใช่
ก็เลยจะมองไม่เห็นวิวแหละ
แต่ตอนนี้แดดออกแล้วดูดีจังเลย
เนาะ
วิว
เริ่มเห็นทะเลเป็นสีฟ้ามากขึ้นนะ
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดูทะเล ขอให้ฝนอย่าตกช่วงเช้าแล้วกัน
ก็คิดตอนแรกคิดว่าจะ ไม่รอดละเพราะว่าฝนตกตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นนอนเลยอะแล้วตกมายาวตลอดเลย
อันนี้เหมือนคนใส่หมวกเลยอะ ดูมุมเนี้ย ดูดิ
ไหน
เนี่ย เหมือนใส่หมวกคาวบอย
มิเกลเหรอ
ซานมิเกล
ซานมิเกล ไปเที่ยวต่อ
อ่ะ ดูพระอาทิตย์ตก ยังไม่ทันเลยเลย เปิดคลิปพระอาทิตย์ตกแล้ว
หมดวัน
ฉันนั่งมองฟ้า หัวใจโหยหา สุขใจเวลาฝันไปไกลสุดฟ้า มีทะเลภูเขา ที่รอให้ฉันไปพบเจอ โลกที่กว้างใหญ่อยู่ใต้ท้องฟ้าเดียวกัน ฉันมีความฝันอยากเห็นโลกก่อนตาย ชีวิตที่รอเราไม่ควรปล่อยความฝันไป เพราะใจฉันยังโหยหา โลกที่แสนกว้างใหญ่เดินทางออกไป ให้ใจเราได้เจอ ก้าวเท้าออกไป เพื่อพบสิ่งที่แปลกใหม่ ออกไปเจอเส้นทางที่เคยเห็นแต่ในจินตนาการ ทุกสายลมที่ได้เจอ ทุกอย่างที่สัมพันธ์ นั่นคือความทรงจำ ที่ทำให้ใจอิ่มเอม ลมเบาๆพัดมา ทุกสิ่งที่ได้เจอคือความสุขไม่รู้จบ ฉันมีความฝันอยากเห็นโลกก่อนตาย
ขอรีวิว
ชิมผัดชาก่อนนะจ๊ะ
หอมมากเลยอ่ะ
อืมหอมมาก
<laughs> กลิ่นผัดชาหอมมาก
อร่อย อืมเผ็ด
อืม
อร่อย
อันนี้เป็นไง น้ำดำเป็นไง
น้ำดำอันนี้กินแล้วเมื่อกี้ นัวนัว
มันไม่เหมือนน้ำดำภาคใต้อะ
ไม่เหมือนเลย
อืมคือไม่ออก
ลักษณะจะไม่มีออกรสหวาน
ไม่หวานเลยอะเอางี้ดีกว่า
ไม่ออกกลิ่นขิงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นความลักษณะคล้ายๆผึกผัด สามเกลอหอมหอม
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
หอมเครื่องเครื่องเครื่องสามเกลอ
กระชายเล็กน้อย
ใช่ แล้วก็เค็มเค็มอูมามินิดนึงนัวนัวมีความมันมันนิดนึงอ่ะ
สุดยอด
อร่อย
นี่มันนักรีวิวร้านอาหาร
เฉยๆนะ
ตามรีวิวเข้ามาไม่ผิดหวัง
ดีมากครับ อะไรหวานๆแต่มีนี่อะไรไงเท่าไหร่นะคะ
สี่สิบบาทครับ
จุดชมวิวกระรอกขาว น้องน่ารักมาก ชมเสร็จแล้วกลับเลยไหม ชมเสร็จยัง <laughs> ไม่ใช่สิต้องบอกไม่ใช่ เป็นรูปปั้น ไปดูซิว่ากระรอกขาว อยู่แถวนี้เพราะอะไร อ๋อมันเป็นป่ากระถินไง เนี่ย
แล้วมันมีกระรอกขาว
น่าจะใช่ละมั้ง ไหนไหน
เนี่ยเขามีที่ให้อาหารกระรอกเนี่ย
นี่ไง เออ เนี่ยเขามีที่ให้อาหารกระรอกเนี่ย
แต่ว่าอาหารหมดแล้วไง
เออ แล้วก็ อาจจะต้องมา
แล้วมันมี
observe แถวนี้แป๊บหนึ่งอะนะ
กระรอกขาวหน้าตาเป็นไง
ก็คือกระรอกแต่ว่ามันเป็นสีขาวไง
มีด้วยเหรอ
ลองดูไหมอะ ถ้าไม่มีภาพกระรอกขาวแปลว่าไม่เจอนะคะ <laughs> ไปไปไป ไป เห็นนะเห็นนะเห็นไหม เออ อยู่ไหนละ
คันด้วยคัน
อยู่ตรงนั้นเห็นไหมไหม
ซูมสิซูมเข้าไป
เออซูมอยู่ บิดสุดฤทธิ์เลยหนึ่งสองสาม ก็ขึ้นได้นี่นะ ต้องลงเดินนะคะ ไม่เนินก็ลงเดินได้
สู้พี่ย่ำยวยไม่ได้
เออ เพราะว่าเป็นหินก้อนใหญ่มากเลย ไป ไปไหนล่ะ แล้วเราไปไหน
ไปแหยมงู
แหยมยู แหยมงู
เช้านี้เราถือโอกาสที่แดดออกกำลังดีรีบออกไปสำรวจชายหาดต่างๆที่มีไม่เยอะมากนักบนเกาะสีชังครับ อย่างจุดนี้ก็คือแหลมงูเป็นแหลมที่อยู่ใต้สุดของเกาะสีชังนะ ซึ่งในปลายสุดของแหลมก็จะมีเกาะเล็กๆตั้งอยู่ไม่ห่างไปมากนัก ถ้ามาที่นี่ในช่วงที่น้ำลงต่ำที่สุดก็จะกลายเป็นทะเลแหวกใกล้ๆที่น่าจะสวยดีนะ แต่ช่วงที่เราไปดันเป็นช่วงน้ำขึ้นพอดีก็ได้แค่ดูน้ำทะเลใสๆไปพลางๆ
<laughs> โอ้ยร้อน
ตรงนี้อาจจะเป็นหาดเดียวที่เขา มาเล่นน้ำกันได้อย่างจริงจัง
เพราะว่าทางลงหาดที่มันยาวๆหน่อยใช่ไหม
ไม่คือที่นี่จริงๆแล้วที่นี่
มีทางลงหาดและหาดยาวนะ
หาดไม่ได้เยอะนะ
อืม
เพราะว่าดูแล้วมันเป็นแบบเขาหินปูน หินอ่อน หินแกรนิตใดๆมันก็เลยว่า
อืม
มันจะเป็นหน้าผาชันๆลงหาดมากกว่า อย่างเช่นตรงนั้น ไม่ใช่ลงหาด คือเป็นหน้าผาแล้วก็ลงทะเลเลยอ่ะ มันก็เลย
ก็ feel
feel แบบไหน
เกาะ
เออ feel เหมือนแถวแบบกระบี่อะไรเงี้ย
กู
เกาะกูดนี่หาดเยอะมากเลย
เออเกาะกูดก็หาดเยอะแต่ว่ามันก็จะมีอย่างเงี้ยที่มันขั้นด้วยเขาหินปูนแต่ละที่แต่ละที่นะ
หาดนี้ก็จะมีประมาณนี้
ก็จะเป็นหาดเล็ก
ไม่ได้กว้างมาก ประมาณ สองสามร้อยเมตร
แต่เทียบกับปริมาณคนก็พอดีพอดี
แต่ที่ดีคือบรรยากาศมันชิลไง
เนาะ
มันไม่ต้องมาแบบคนเยอะ ไม่ต้องมี บานาน่าโบ๊ท <laughs> เสียงดัง
เออ
น้ำก็สีใช้ได้นะ ดูใสด้วย ดูน้ำสิ น้ำใส
ใช่ไหม
ก็ดี เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอะไรนะ วันนี้คือคลื่นสงบที่สุดแล้ว
คลื่น วันนี้ไม่มีคลื่นครับ
เช่าเรือพายได้
ใช่
เนี่ย
ก็ด้านบนก็จะเป็นบริการให้เช่าเรือที่นั่งผ้าใบอะไรเงี้ยริมชายหาด
มีเรือให้เช่า นี่คือไม่มีคลื่นแล้วนะ
ใช่
ถ้าพายก็เหนื่อยอยู่นะ ถ้าเทียบกับที่อื่นอะ
เป็นอย่างเงี้ยถ้าพายออกไปอ่ะก็ต้อง <laughs> คงต้องไปไกลพอสมควรนะกว่าจะไม่ค่อยมีคลื่นเนี่ย
นั่นพายไปถึงประจวบเลยฝั่งนู้น
โอ้ประจวบแล้วเหรอ
ไหนไม่รู้ มองไม่เห็นเลย
เออ
My wristwatch is broken, my shoes are untied. Time is a ticking, and so is the tide. But I am not worried, things are what they are. Come rain or come shine or a shooting star. I've been to the south, I've been to the north, east and the west, the middle, of course. I may have been astray, but I never been lost, never been beat by the road I've crossed.
บรรยากาศแบบ แหลมหิน แต่คือถ้าเมื่อก่อนไม่เคยมาแล้วก็แบบได้ยินชื่อเกาะสีชังแล้วหาดูก็จะเจอบรรยากาศแบบประมาณเนี้ยนะ
ใช่
หินหินแล้วก็ทะเล คืออย่างที่บอกว่าไม่ได้ดูว่าแบบมีหาดอะไรเยอะ ก็สวยดี เหมือนมาเที่ยวเกาะแปลกๆอ่ะ คือไม่ได้ตั้งใจว่ามาเที่ยวเกาะที่มาเล่นน้ำเล่นทะเลอ่ะ
ใช่เหมือนอยู่เหมือนอยู่เกาะที่อยู่ห่างไกล <laughs> แต่ไม่ไกลเลย มีความยังมีความแบบธรรมชาติแล้วกับหมู่บ้านเนาะเป็นบ้านคนซะส่วนใหญ่โรงแรมยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่บังกะโลเยอะโฮสเทลเยอะอืม
ที่เที่ยวก็วนๆอยู่เนี่ย
ใช่ชิลๆคือโดยรวมแล้วดู
สองวันหนึ่งคืนกำลังดีหรือถ้าเต็มวันเลยก็ใช้ได้
ชิล
ตอนนี้คืออยู่เรียกว่าอะไรนะ ถ้ำทะลุ
ๆถ้ำทางลงถ้ำทะลุ
ก็คือคนเยอะ
เป็นจุดเช็คอินที่เราต้องมาต่อแถวถ่ายรูปกันนะคะตอนนี้
ใช่เป็น เป็นช่องหินที่แบบเจอทะเลพอดี เขาก็เลยต่อคิวถ่ายรูปกันอยู่
สวยดี <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปต่อทิวแถวแถวด้วยนะจ๊ะ
เราก็ เราก็ไปต่อคิวกับเขา
ใช่ไป
ถ้ำทะลุนี่ถือเป็นอันซีนที่สุดใน trip นี้เลยครับ ไม่เคยคิดเลยนะว่าเกาะสีชังใกล้ๆกรุงเทพนี่จะมีอะไรแบบนี้อยู่ด้วย ถ้าใครคิดที่จะไปเกาะสีชังผมคิดว่านี่คือหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ
หาทางเข้าไม่เจอนะวนเท่าเที่ยวไปเนี่ยวนไปวนมาประมาณสามเที่ยวละ
ไม่มีป้ายเลย
ไม่มีป้ายไม่มี
ร้านลับเหรอ แต่ดูน่ากินมากเลย
ปรากฏว่าเขามีอีกซอยหนึ่งเข้าง่ายๆกว่าหรือเปล่า
เป็นไปได้ ยังต้อง
ในซอยในซอยในซอย
จำไว้นะตึก
หาดรั้วชมพู
ตึกชมพูรั้วชมพู มีภาพวาดเยอะ
โอ้โหนี่เป็นท่าน้ำเลยนะเนี่ย สุดจริงๆ
เป็นไง
สุด
กะเพรา กะเพราหมึกกับกุ้ง
ๆก็เป็น
นี้ หมึกกุ้ง นึ่ง
ใช่ก็เป็นทะเลรวมเนาะ อร่อยมากค่ะ
ใช่ได้ ตามรูปน่าจะมีกั้งมีปูด้วยนะ
เจ๊อ๋อย
แต่ช่วงนี้อาจจะไม่มี
น่าจะไม่มี
อร่อยเหรอ ชิม
อันนี้ชิมน้ำจิ้มกัน อืม
อืม
อร่อยดี
กะเพรานะฮะ
คือ
รู้เลยว่าสดอ่ะ
ดึงๆเลย
ต้องสดอยู่แล้วล่ะ ท่าเรืออยู่นี่ <laughs> ร้านอยู่ติดท่าเรือเลย
ตื้อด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 ื้ออุ้ยมีลิง ลิงเยอะมาก น่ากลัวนะ กลัวกัด อย่ากัดแล้วนะ อย่ากัดแล้วนะ อย่าเป็นผู้ประสบภัยนะ <laughs> ตรงนี้นะคะคือแหลมสีชัง คงพาดิฉันมา
ในที่สุดเราก็มาพิชิต แหลมสีชัง
เย้ แต่อะไรคะ end of road
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีทางไปสักน้อยเลย ตรงนั้นก็คือสุด ตรงนี้คือสุดแล้วนะคะ เรามาจากทางนี้กัน
เอใน Google Map มันก็มีรูปถ่ายอยู่นะ
มีไหม หรือว่าตรงโค้งตรงนั้นไม่มีทางลงไปไหม สรุปแล้ว
ถ้าใครไม่มีโดรนก็ไม่ต้องมานะตรงเนี้ย
<laughs> ทำร้ายจิตใจเล็ก
แต่เดี๋ยวจะ บินโดรนเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูกัน
ๆ คือ ความสำคัญของแหลมสีชังคือเป็นจุดที่ สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดเมื่อเวลามาเกาะสีชังเวลาเรามาทางเรือกันนะคะ แต่คนมาทางบกที่อยู่บนเกาะสีชังเนี่ยจะไม่ได้เห็น <laughs>
คือถ้าเขาเคลียร์ต้นไม้มันก็คงเห็นวิวอยู่
ใช่ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นปลายสุดเลยที่เราสามารถมาได้แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบินโดรนดีกว่า จะได้เห็นชัดเนาะ นะ นะ
และแล้วเวลาบนเกาะสีชังของเราก็หมดลงครับ ถ้าให้ผมสรุปก็ที่นี่มันก็คงนับเป็นที่ที่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองมาดูนะ แน่นอนว่าอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าถ้าเทียบกับเกาะอื่นที่เป็นพิมพ์นิยมของนักท่องเที่ยว ที่นี่ก็คงถือว่าไม่มีอะไรสู้พวกนั้นได้ แต่ถ้าใครอยากเปิดใจลองมาเที่ยวเกาะที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้ปลีกวิเวกกับค่าครองชีพที่ไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ที่นี่คงตอบโจทย์ใครหลายๆคนได้นะ และที่นี่ก็คงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของไทยที่ยังคงสามารถรักษาเสน่ห์ของตัวเองไว้ได้อย่างครบถ้วน ซึ่งเอาจริงๆนี่ก็เป็นสิ่งที่เริ่มหาได้ยากมากแล้ว เอาล่ะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังคงดูมาจนถึงตอนนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีครับ